ที่มอรังสิตเขาก็จะมีร้านคาเฟ่สวยๆ น่ารักน่ารักนะคะ ก็เราก็ไปเช็คอินกันเลย ร้านคอกนะคะ ร้านคอกก็จะเป็นอ่าสองคูหานะคะ เขาตกแต่งเป็นสีขาวแบบยุโรปนะคะ น่ารักมากนะคะ แล้วก็จะมีมุมให้เราถ่ายรูปเยอะเลย นอนก็ได้ด้วยนะคะทุกคน ลูกมันขำใหญ่เลยว่าแม่ตัวอ้วน <laughs> นะคะ กาแฟก็รสชาติใช้ได้นะคะทุกคน ราคาก็ตามปกติเลยแพงนะคะ ก็หลักร้อยขึ้นนะ แต่ว่าเราก็ทานแค่น้ำนะคะ ก็สองแก้วก็ตกไปสองร้อยบาทเท่านั้นเองค่ะ มีมุมถ่ายรูปสวยๆนะคะทุกคน เห็นแล้วก็อยากเป็นเจ้าของกิจการอยู่นะ แล้วเราก็มาต่อกันที่ร้านสเต็กเลยค่ะ วันนี้เราก็จะทานอาหารเบาๆกันนะคะ สเต็กหมู <laughs> อันนี้เบาแล้วเหรอคะ ยังนะ อันนี้ก็คือแบบแป้งเยอะมากเราสั่งผิดนะคะทุกคน อันนี้ลูกชายก็สั่งสเต็กหมูนะคะ pork chop นะคะ โอเคเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาติดตามกันใหม่นะคะทุกคนนะ บ๊ายบาย